สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ช่องต้าวเบิร์ดครับ ขณะนี้กำลังเตรียมตัวขนของขึ้นรถ ก่อนออกเดินทางครับ ก่อนออกเดินทางก่อนออกเดินทางพี่น้อง ขนของ เดี๋ยวขออนุญาตนั่น เอานี่แป๊บเดียวครับ ยกก่อนจะยกขึ้นมาเลย เลยแปลงกินแล้วครับ ถังน้ำกับน้ำ ให้น้ำไปไว้ ไว้จะกิน ให้น้ำไปไว้จะกินพี่น้อง ให้น้ำไปไว้จะกินครับ รถแห่เขา นี่เขารถแห่ลงไปกทมใช่พี่น้อง นี่เขารถแห่ไปไปกทมไปสั่น แต่ว่าก็ออกแล้วล่ะรถแห่ วันนี้ซุ้มมันนักดนตรีนักร้องรถแห่เขาเจ้าก็ไปบางอย่างนี่ ขี่รถอันฮุนไดรถตู้ไป รถตู้ฮุนไดไปอ้าวพ่อใหญ่บังมาแล้ว พ่อใหญ่บังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <coughs> หอบยังไม่เอ๊ะดิตัวใหม่มาอีกแล้วพี่น้องเลย
เอานี่เอาขึ้นไปแล้วมูนั่นเดี๋ยวเอาไว้นี่นี่มูนี่
หอบมาอีกแล้วพ่อใหญ่บัง โอ้พูดว่ากีตาร์เพิ่นหลายตัว สองตัวเลยอยู่ในรถอ่ะ ข้างนอกอีกสองตัวสามตัว
อยู่เงี้ยสอง
<coughs> อยู่เงี้ยอีกสอง คุณไหนยายดูกะ มากินข้าวไปพอ
พ่อปั้นกินอันนี้
มาเที่ยวไปซื้อนะมากินเลยนี่ซื้อมัมเลยนี่
เออ
มาเที่ยวไปซื้อมัมมาไปกิน
เดี๋ยวมันใส่เขาไปแล้ว
ไอ้บังมาแล้ว อิหยังกันเนี่ย
อันนี้มันห่อลาบปลา
โอ้ย
ลาบปลาดุก
ลาบปลาพี่น้อง
มูประจำมัน
แสดงว่าพ่อใหญ่กันเซ่ไปรัดอยู่หุ่น
เราเราพูดเราเรามาตั้งแต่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 
พ่อใหญ่กันเซ่รัดอยู่หุ่นพี่น้องเพิ่นหลังจากที่เพิ่นเมื่อบ้าน จังไปพ่อเพิ่น พี่น้องไปพ่อกันทั้งบ้านบ้านดอกไม้ บ้านดอกไม้ตำบลดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิ
จังหวัดดอกไม้
บ้านดอกไม้ที่บุญบังไฟ
ผมไม่ไกลดอกที่พ่อนะพุ่ม
บุญบังไฟพี่น้องสุวรรณบ่ไกลร้อยกว่าโล โอ้ยบ้านนั่นบักอาจารย์เบ้นตัวนั้นบ้านเพื่อนตัวนั้น
เอ้
สุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิแม่นนั่นแหละ เบ้นนั่นมือกลองอะ
เคยเรียนน้ำกัน
เบ้นมือกลองพ่อใหญ่หวังก็สิรู้จักอยู่ดอกมือกลองอันลูกพ่อใหญ่หยังเป่าแซกอยู่เดือนเพ็ญนั่น พ่อใหญ่ปั้นอันเป่าแซกอัดอัดอัดแซกให้เดือนเพ็ญนั่น เอาเบ้นมือกลองไหมครับ
โอ้ อันบัก ไม่ดังหู
แต่ว่าลูกศิษย์เขาพ่อใหญ่ดมเขาพ่อใหญ่นี่แหละ ไอ้ดมไอ้ดุมนี่แหละ
มือกวางอันตีไปไทยตี
บอกครับมือกลองตีเดือนเพ็ญไหม
ไม่บ่จักดอกครับบักบักบัก
เฮ้ยพ่อจะคันจื้อหน้าได้ก็สิอันนี้ดอกแต่ว่ามันเช่ามันเช่ามันเช่าประจำแล้วคุณมือนี่บอกมันมาตีซอยอยู่เนี่ยช่วงเนี้ย อันบอสโจประกาศหาคนมาตีซอยเต้ยนะ จะเป็นจังไหนที่โทรถามมึงมันอยู่มื้อนี้
ว่าราคามันบ่ได้
ครับ มันก็รับจอบมือมือเข้าไปพนมไพรมันก็ไปตีอยู่พนมไพรได้นั่น มือเข้าไปยโสมันก็ไปตีอยู่อัน ตีอยู่อันเอียงก็ โรงเหล้าบ่ โรงเตี้ยมเออโรงเตี้ยมพนมไพรอะ ห่างจากเขายี่สิบโลเองมื้อนั้น
อืม มันรับจอบมันหาไปหารับจอบเบี้ยอยู่
แม่นมันรับจอบ
ถามมึงหาเทียนมาหาเทียนมาช่วย
อาจารย์เป็นเพื่อนเล่นดนตรีนำกัน เล่นดนตรีนำกันอยู่ตั้งแต่อยู่สกลพุ่น ตั้งแต่มันมันอยู่อันเดือนเพ็ญพุ่นล่ะ
หน้ามึงว่าเดี๋ยวไปตัดหญ้า
เออ
ไปเถิด
คือว่ารถออกสิบเอ็ดโมงพุ่น รถออกสิบเอ็ดโมงพุ่นนะครับ
ว้ายแม่รถ ควันไหวมุ่นไหม
บ่ รถเขาออกสิบเอ็ดโมงพุ่นน่ะเพราะยังทิ้งกับท่านมาอยู่
มันคือเมียบ้านผมเนาะ
ครับเรา
เมียบ้านตะวัน
เราเมื่อบ้านแต่มาฮอดพุ่นล่ะ ใครอยู่ดอกผู้อยู่บ้านใกล้
ว่านไปนอนตื่นขึ้นเที่ยง บ่ายโมงที่เขาแล้วไปหน้าว่านตัดหญ้าจนฮอดทุ่มนึงวะ
บู๊ย
ตัดหญ้าทั้งตัดไม้อยู่หน้า หญ้าว่าแต่พระเพียงเดียวนี่
อือ
อยู่มองอันนี้บ้านเขาหญ้ามันไหล เที่ยงไปตัดหญ้าก็ไม่ได้ดูเกือบเกือบแล้วยังอยู่ขั้นหนึ่งวะเออมือรุ่นจังมากเขาห้อน
ตาตัดจนฮอดทุ่มหนึ่งพุ่นน่ะ
เออ ตัด
โอ้ธรรมดาบ่ระวัง ที่นี่นอน เบิดมื้อเบิดคืนซื่อๆจักสิหยัง
มีดูผู้ตัดไม้
นอน
ต้นต้นไม้ล้มใส่เขามีดูพวกเลื่อย กับมีดฟันออกบาดนี้มดแดงอยู่ต้นไม้ <laughs> กัด <coughs> เศร้าเห็ดเลย ต้นต้นยุ่งอยู่คู่กันแท้หน้าแล้วมันล่มพาดอันใส่งานหน้า
อืม เอาไปจอดนี่ก็ได้ตัวพ่อนี่ นี่ข้างรถเนี่ยหลังรถดำเนี่ยผมเมื่อตัวนั้น ข้างรถพ่อใหญ่ดมเนี่ย
ย่ามออกย่านรถเขาไม่จอดไม่ออกยากไหม
โอ้ยคือเก่าเลยพ่อนั่นน่ะทางคุณกับรถจอดคือเก่าครับมันจอดอ่ะ รถก็มันบ่ได้วันนี้มีไผมาจอดได้ครับมันมันเบิดเลยได้รถเขาเนี่ย นี่แต่รถพ่อคันเดียวเนี่ยเลยนี่ ตอนเนี้ย อื่นเขาขี่รถส่วนตัวไปไหม หมอลำเขาเจ้าก็ขี่รถส่วนตัวไป นี่ลี่
จอดต่อรถบ้านมันตัวน่ะ ฮะ เอาเนี่ยไหมออกข้างนอกไหม ปีกนี่ไหมออกกันจอดปีกนี่นี่แหละ
อืม อืม ไอ้ดูก็มาแล้วสิไปลักสิไปลักกินนั่น สิไปลักกินปลาไม่ดูกแล้วมันเนี่ย ไม่ดูกห่อปลามาพี่น้อง แหมรถเขาสิออกแล้ว รถอันนี้เขาแต่ว่ารถบัสสิออกสิบเอ็ดโมงครับ อันรถหกล้อรถเวทีรถอันนี้เขาก็ไปแล้วเวทีเขาตั้งแล้วล่ะปะนี่ ตั้งมันไม่สิแล้วหรอบ่เวทีปะนี่ หกล้อเขาก็ออก เนี่ย เกือบลืมตัวเนี่ย กินสองขั้นเลยเนี่ย เกือบลืมเกือบลืมพี่น้อง โอ้ยหอมห่วยๆเลยวะ หอมห่วยๆเลยพี่น้อง โอ้ยมันสายอีหลีพี่น้องโทรศัพท์ มันสิสายไปมาใส่ขวาเนาะ เอาไหมครับกินก็ยังน่ะ ปลาตับมะฮุง ปลาตับมะฮุงไหม นี่ได้กินตับมะฮุงจะเศร้าเถอะ จะเสียตัว จะเสียแท้ตำบักหุ่งแต่เช้าเลย พี่น้องบรรยากาศการเตรียมตัว เตรียมตัวขนของเขาก็ขนของส่วนหนึ่งขึ้นทั้งรถล่ะ ยังอีกส่วนหน่อยยังแต่พัดลมกับสาดดอกอยู่หั่นไว้แต่นั่ง พัดลมกับสาดไว้แต่นั่ง หิวข้าวพี่น้อง บัดนี้ก็ ฝากพี่น้อง เขามีงานมื้อวันเกิดบอสโจพร้อมนี่ครับ พี่น้องเขาไปเบิ่งรายละเอียดอยู่ที่ที่เพจเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปอั่น เดี๋ยวผมไปศึกมาสามาเดี๋ยวคลิปหน้าสิมาว่าสู่ฟังแต่ว่าคลิปนี้ผมมันบ่ทันอันนั้นแต่ว่าบอกสู่ฟังสิว่ามันมีราคาเหมาบัตร แล้วก็มีงานรถแห่พร้อมครับ รถแห่ ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดปะทะอิหยัง ปะทะหยังบุปะทะช่อช้างบ่หรือปะทะอิหยัง อยู่โดมนะครับไลฟ์สดอยู่โดมเป็นไลฟ์สดรถแห่ พี่น้องเขาไปติดตามทางเพจครับรายละเอียดทางเพจ เอาคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้สักก่อนครับ ไปหาแนวกินกับพี่น้องมาเลยพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณสวัสดีครับผม